สวัสดีครับ เดี๋ยวไปกิ่วแม่ปานนะครับผมวันนี้ นี่ครับมาเช้าถ้าเกิดใครมาดูพระอาทิตย์ขึ้นมาดูตรงนี้ครับ เปิด6 โมงปิด16 11 องศาครับ ไปครับกี่คนครับกลุ่มหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวไปกับไกด์นะคะคุณนะคะ
กี่คนครับพี่กลุ่มหนึ่ง
มันจะไม่เกิน10ค่ะ
ห้ามเกิน10ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่มาด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ กลุ่มหนึ่ง10น้ำตกลานเสด็จครับ
อ๋อเย็นกันไปเหรอ นี่ถ้าเอาปลาพวกไอ้ปลาเขาปลา
เออ
เย็นมากเลย
หมวก อ้าว
เรื่องนี้อ่ะ
48เลย
แล้วรอยหมีนี่มันมีตั้งแต่ปีไหน
ห่างจากเรา18
เล่ามาเล่ามาเล่ามา เมื่อ30 ปีที่แล้วเล่ามา
น้อง12เลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าที่น้องเล่าให้ฟังคือคนเล่าให้ฟัง
ประมาณปี
โอ้แม่เกิดปี30เหรอ
ไม่ครับ
น่าจะมีประมาณปี30
รอยหมีรอยหมี
แม่เล่าให้ฟังไม่รู้ว่าให้น้องเล่า
ก็เส้นทางนี้นะครับก็เปิดมาได้ประมาณ30 กว่าปีแล้วเนี่ยครับก็ตั้งแต่เปิดมาก็มีแล้วครับใช่ครับ
ต้นกวมขาว
ไหนอีกว่ากินไม่ได้นะครับลูกแกะประมาณนี้ครับ
ไหนต้นอยู่ไหน
อันไหนกินไม่ได้ลองกินดูซิว่ากินได้ไหม
อันนี้คือลูกที่ตกลงมา
ไม่มีทะเลหมอกครับอดครับ ดอยผ้าขาวครับ
เปิดหมวกแล้วจ่ายตังค์ให้
อันนี้เงี้ยมน้อยใช่ไหม
ครับ
ผาแง้มน้อยครับ
เงี้ยมใหญ่อยู่ขุนวางเนาะ
ไม่ มอสจะทำได้ไง
ข้างไหน
นี่แม่งจะตายได้ไง
เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
กีเมโจไต หนอนชาเขียว
แล้วครับประมาณนั้นครับคร่าวๆครับ ดูเป็นแนวทางกันครับผม เอาละครับ